เฮ้เพื่อนๆ วันนี้แอดมินขอเกาะวงเมาส์กันยาวๆ ให้จุใจเหมือนได้นั่งรวมตัวกันหน้าจอเมาส์ซีรีส์เรื่องโปรด กับประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตกำลังถกเถียงกันในโซเชียลตอนนี้ นั่นก็คือเรื่อง Miss Universe 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ และเรื่องราวการเดินทางของนางงามจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกัมพูชา ที่มีข่าวแว่วมาว่าจะมาร่วมสังเวียนความงามด้วย บอกเลยว่าเรื่องนี้มีมากกว่าแค่การประกวดนางงาม แต่เป็นการเปิดฉากสงครามเย็นย่อยๆ ที่มีทั้งความตลก ความดราม่า และความเผ็ดร้อนพลิกยกสวน ฉากแรก ปูมหลังดราม่าที่ยังฝังใจ เรื่องราวมันไม่ได้เริ่มต้นที่วันนี้เพื่อนๆ แต่มันมีเบื้องหลังที่ยาวนานและซับซ้อนกว่านั้นมาก ทุกคนคงจำกันได้กับประเด็นดราม่าเรื่องเคลมวัฒนธรรมที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งเป็นรอยร้าวที่ไม่เคยถูกลบเลือนไปจากใจใครหลายๆ คน รวมถึงคำพูดที่เคยกล่าวว่า จะไม่มาเหยียบแผ่นดินไทย ด้วยเหตุผลบางอย่างในอดีต คำพูดเหล่านี้ยังคงเป็นเหมือนเชื้อไฟที่รอวันประทุ พอมีข่าวว่ากัมพูชาจะส่งนางงามมาประกวดในบ้านเราจริง ๆ เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ชาวเน็ตไทยต้องออกมาแสดงจุดยืนกันอย่างคึกคัก ฉากที่ 2 แตกกลุ่มแตกก๊กในโซเชียล พอข่าวออกไปโซเชียลก็ลุกเป็นไฟทันที แอดมินขอแบ่งชาวเน็ตออกเป็นก๊กเป็นเหล่าให้เห็นภาพง่ายๆดังนี้ 1. ก๊กรักเก่า ทีมพิชชี่กลับมาเถอะ กลุ่มนี้คือทีมที่ยังมีความทรงจำดีๆ และยังผูกพันกับน้องพิชชี่ พิเศษชิปล่า อดีตนางงามกัมพูชาที่เคยเข้าประกวดแล้วมีเหตุให้ต้องถอนตัวไปก่อน ชาวเน็ตไทยหลายคนยังเสียดายในความสามารถ และอยากให้เธอได้กลับมาทำตามฝันอีกครั้ง ความเห็นที่เชียร์พิชชี่นี่มาอย่างบริสุทธิ์ใจเลยนะเพื่อนๆ ทั้งอยากให้พิชชี่กลับมาประกวดใหม่ และอยากเห็นพิชชี่ประกบคู่กับวีนา หรือแม้แต่อยากให้พิชชี่มาที่สุด แม้แต่คำพูดที่ฟังดูขำๆอย่าง เอาอีนาโนมมาค่ะจบทุกคนรออยู่ปากแซบจริงๆ ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าทุกคนยังคงคิดถึงและรอการกลับมาของเธออยู่ 2. ก๊กนักรบ ทีมไม่ต้อนรับ กลุ่มนี้คือแกนนำในการเปิดฉากสงครามน้ำลายเลยก็ว่าได้ พวกเขาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ต้องการให้นางงามจากกัมพูชามาเหยียบแผ่นดินไทยด้วยเหตุผลต่างๆ นานา คอมเมนต์ในกลุ่มนี้จะเน้นไปที่ความดุเดือดเผ็ดร้อนแบบสุดๆ อย่าง อ้าว ไหนว่าจะไม่มาเหยียบแผ่นดินไทย หรือแผ่นดินไทยไม่ให้ปรปักษ์มาเหยียบย่ำ บางคนถึงขั้นเตรียมตัวต้อนรับแบบไม่เป็นมิตรเอาซะเลย ทั้งกาวร้อนพร้อม ฉันจะเอาเปลือกทุเรียนไปฝาก หรือมาให้เป็นเสนียดทำส้นหึอะไร ซึ่งความเห็นเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งในอดีต มันยังคงฝังลึกอยู่ในความรู้สึกของคนกลุ่มนี้จริงๆ 3. ก๊กนักแสดง ทีมเจ้าบ้านที่ดีแบบประชด นี่คือกลุ่มที่แอดมินยกให้เป็น MVP ของเรื่องนี้เลยนะ เพราะพวกเขาไม่ได้แสดงความไม่พอใจแบบตรงๆ แต่ใช้มุกต้อนรับอย่างดี ที่อ่านแล้วต้องตีความถึงความแสบสันที่ซ่อนอยู่ภายใน เช่น มาเลยตื่นเต้นมากค่ะ น้ำเสียงประชดประชัน หรืออยากให้เราเป็นเจ้าบ้านที่ดี รวมพลต้อนรับนางเหมือนต้อนรับกระเทยฟิลิปปินส์ที่นานาซอย 11 นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยนะ แถมยังมีคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์แบบเจ็บแสบสุดๆ อย่าง วีนาคะ ฝากด้วยนะ อนุญาตให้จัดการระหว่างเข้ากองได้ และอยากให้ไทยต้อนรับแบบจุกๆ อ่านแล้วได้แต่ยิ้มมุมปากและชื่นชมในความสามารถทางการใช้คำของชาวเน็ตกลุ่มนี้ 4. ก๊กผู้สังเกตการณ์ทีมอื่นๆ นอกจาก 3 ก๊กหลักๆ แล้ว ก็ยังมีกลุ่มย่อยๆที่แสดงความเห็นอย่างหลากหลาย เช่น คนไทยลืมง่ายจัง ที่ตั้งคำถามต่อความรู้สึกของคนไทยด้วยกันเอง หรือมันไม่มาหรอกเพราะเคยพูดไว้แล้ว ที่แสดงถึงความเชื่อมั่นว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นจริง และยังมีคอมเมนต์ที่มาจากฝั่งกัมพูชาเอง ที่โต้ตอบกลับมาอย่างเผ็ดร้อนไม่แพ้กันด้วย เช่น กลัวประเทศคุณหรอ หรือเจอกันเร็วๆนี้ไทยเขมรจะไปตบปากคนไทย ซึ่งก็ยิ่งทำให้บรรยากาศของดราม่านี้ร้อนแรงขึ้นไปอีก ฉากสุดท้าย แอดมินวิเคราะห์แล้ว จากทั้งหมดที่เล่ามา แอดมินมองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการประกวดนางงามธรรมดาต่อไปแล้วเพื่อนๆ แต่มันคือการปะทะกันของความรู้สึก ความเชื่อ และอารมณ์ที่สะสมมานาน เป็นภาพสะท้อนที่เห็นได้ชัดว่าความขัดแย้งในอดีต ยังคงมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ในระดับประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ในโลกจริงจะไม่มีสงคราม แต่ในโลกโซเชียลนั้น สงครามน้ำลายได้เกิดขึ้นแล้ว และมันรุนแรงไม่แพ้กันเลยทีเดียว แต่ในความดราม่าก็ยังมีความน่ารักซ่อนอยู่ นั่นก็คือการที่ชาวเน็ตบางส่วนยังเปิดใจให้กับคนบางคนอย่างน้องพิชชี่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนเราสามารถแยกแยะเรื่องราวในอดีตออกจากตัวบุคคลได้ การประกวด Miss Universe 2025 ครั้งนี้ เลยไม่ใช่แค่เวทีของความงามอีกต่อไปแล้วเพื่อนๆ แต่เป็นเวทีที่คนทั้งโลกจะได้เห็นว่าคนไทยเป็นเจ้าบ้านที่น่ารัก และมีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหน โดยเฉพาะในการต้อนรับแขกแบบพิเศษสุดๆ ที่ไม่เหมือนใคร เรื่องนี้แอดมินว่ายาวแน่นอน คงต้องติดตามกันต่อไปว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่านางงามจากกัมพูชาจะกล้ามาไหม แล้วถ้ามาจริงๆ พวกเราจะต้อนรับพวกเธอด้วยวิธีไหนดี มาเมาท์มันต่อเลย
เฮ้ยังไม่จบเพื่อนๆ ทีนี้มาถึงเรื่องของตัวละครลับที่โผล่ขึ้นมากลางดราม่าที่ทำให้ชาวเน็ตงงและสงสัยกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ ใครกันแน่ที่ส่งเธอมา บอกเลยว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด แถมมีประเด็นฉาวๆที่ทำให้ชาวเน็ตขุดคุ้ยกันสนุกเลยล่ะ เปิดตัวนางงามตัวตึง เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Miss Universe Cambodia โดยตรง แต่เป็นตัวแทนจากอีกเวทีที่กำลังจะจัดในประเทศไทยเช่นกัน นั่นก็คือ Miss Grand International 2025 และตัวละครลับคนนี้ก็คือเชลซีโรสแมนดิซา ตัวแทนจากซิมบับเว Miss Grand Zimbabwe 2025 ทีนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่า อ้าว แล้วเกี่ยวอะไรกับกัมพูชา เรื่องมันก็คือยายตัวตึงคนนี้เคยสร้างตำนานไว้เมื่อปีที่แล้ว ตอนไปประกวดเวที Miss Planet International 2024 ที่กัมพูชาจ้า ประวัตินางงามที่ทำเอาชาวเน็ตอึ้ง แอดมินขอสรุปวีรกรรมเด็ดๆ ของเธอก่อนที่ทุกคนจะไปถึงบางอ้อ ว่าทำไมคนถึงได้สงสัยกันขนาดนี้ 1. แม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง นี่คือประเด็นที่คนงงที่สุด เพราะตามกฎของเวที Miss Grand International เดิม ไม่ได้อนุญาตให้ผู้ที่แต่งงานหรือมีลูกเข้าร่วมประกวดได้ ชาวเน็ตเลยแห่กันไปถามบอสณวัฒน์ว่า แกรนเปลี่ยนกฎแล้วหรอ 2. วีรกรรมฉาวที่กัมพูชา ตอนที่เธอไปประกวด Miss Planet ที่นั่น มีประเด็นฉาวแบบสุดๆ คือไลฟ์สดร้องไห้อ้างว่าถูกทำร้ายร่างกาย และมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับนางงามจากออสเตรียจนถึงขั้นออกจากการประกวดทั้งคู่ แต่สุดท้ายกองประกวดก็กลับลำ ให้ทั้งสองกลับมาประกวดต่อได้เฉยเลย 3. ดราม่าเคลมชุดไทย วีรกรรมที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ชาวเน็ตขุดคุ้ยกันสนุกคือ ภาพของเธอที่ใส่ชุดไทย ไปถ่ายรูปที่นครวัด แต่เจ้าภาพดันไปโพสต์พร้อมบรรยายว่า เป็นเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นดราม่าที่เคยลามไปทั่วโซเชียลเลยทีเดียว คำถามจากชาวเน็ต ใครส่งเธอมา จากวีรกรรมที่ผ่านมาทำให้ชาวเน็ตเกิดข้อสงสัยและตั้งคำถามมากมายว่าทำไมคนนี้ถึงได้มาประกวดในไทยอีก และใครกันแน่ที่ส่งเธอมา คอมเมนต์สายสงสัย ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าเธอมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาค่อนข้างมาก ทั้งการไปประกวดที่นั่น และมีข่าวว่าเธอกำลังเรียนภาษาเขมรอยู่ด้วย ซึ่งทำให้บางคนตั้งข้อสงสัยว่า เธออาจจะเกี่ยวข้องกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่ต้องการจะมาปั่นกระแสในเวที Miss Grand International หรือไม่ คอมเมนต์สายบูลลี่แบบแซบๆ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์มากมายที่แซะถึงรูปลักษณ์ภายนอกของเธออย่างเผ็ดร้อน ทั้งสภาพ นึกว่านกออก สวยเหมือนร่างอาจารย์ใหญ่ หรือใครกระชากวิญญาณนางขึ้นมาประกวด ซึ่งก็เป็นสีสันของดราม่าที่ขาดไม่ได้เลยล่ะ คอมเมนต์สายเป็นห่วง ขณะเดียวกันก็มีคนที่แสดงความเป็นห่วงว่า เรื่องนี้ต้องถึงบอสณวัฒน์เพื่อขอคำชี้แจง และบางคนก็ตั้งข้อสังเกตด้วยความเป็นห่วงว่ามิสแกรนด์ต้องไม่เคยผ่านการแต่งงานหรือมีลูกไม่ใช่หรอ บทสรุปของเรื่องนี้ ตอนนี้เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตาม ว่าทางกองประกวด Miss Grand International 2025 จะออกมาให้คำชี้แจงเกี่ยวกับคุณสมบัติของเธอหรือไม่ รวมถึงประเด็นความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตด้วย เรื่องนี้เลยไม่ได้มีแต่ความสวยงามบนเวทีนางงาม แต่มีประเด็นซับซ้อนซ่อนอยู่ ทั้งเรื่องคุณสมบัติของผู้เข้าประกวด การเลือกตัวแทน รวมถึงประวัติความขัดแย้งต่างๆ ที่ตามมาเป็นหางว่าว แอดมินว่างานนี้บอสณวัฒน์คงต้องออกมาแถลงข่าวเป็นการด่วน เพื่อเคลียร์ทุกข้อสงสัยให้กับแฟนนางงามทั่วโลกเลยล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าเธอคนนี้มีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ แล้วคิดว่าทางกองประกวดจะชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไร มาเมาส์กันต่อเลย